สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมจุกเหลอีกครั้ง วันนี้มาพบกับผมอยู่ในเกม Minecraft 1.2 ก็คือว่า ผม นี่เป็นคลิปแรกเพิ่งผ่านคืนแรกมาหยกๆผมก็สร้างบ้านกับเพื่อนของผมไอเหยินนั่นเอง อะไรไม่ต้องโกรธกันถึงขนาดนั้นก็ได้
<laughs>
ผมจะทำความรู้จักกับไอเหยินนะครับ
สวัสดีครับ
ไอเหยิน
สวัสดีครับ
เป็น ไม่บอกดีกว่า <laughs> ก็คือ
อะไร
กี้อัดมา2 ครั้งแล้ว
เอาละ
ครั้งแรกอยู่ที่อีกโวหนึ่งเป็นโวทะเลทราย error ครั้งที่2ก็อัดโวนี้นี่แหละ คืนแรกแล้วก็ error ถ้างั้นผมก็มาอัดต่อ
ก็ error อีกแล้ว
ก็ error อีกแล้ว
โวตอนหลังจากคืนแรกก็แล้วกัน ที่บอกว่าคืนแรกมาหยกหยก คราวนี้อัด10 นาทีก็พอแล้วค่ะ
เป็นคืนที่รันทดมาก
เป็นคืนที่รันทดมาก
เพราะว่าจู่ๆเริ่มมาก็เจอแกะเลย
เพราะว่าจู่ๆเริ่มมาก็เจอแกะเลยแกะเยอะไปหมด
แกะเยอะไปหมด
อยู่ผมก็ขึ้นมาตึ้ง Camtasia error แล้วผมต้องอัดใหม่ผมเซ็งมาก ใครมีวิธีแก้ช่วยบอกมาด้วยนะครับ
ไม่รู้จักจำนะ
ไม่รู้จักจำไง
วันนี้ผมมีคำถามมาถามท่านหนึ่งข้อนะครับใครตอบได้ก็ตอบใครตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบแต่ช่วยตอบมันก็ดี ไม่ตอบโกรธนะ คำถามก็คือ ไอ้เหยินมาบอกผมว่า ไปดูเดี่ยวสิข้าจะตาย ผมก็เลยบอกว่าต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะเหตุใดผมจึงต้องบอกว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลใครตอบได้บอกมาที ตอบเลยนะไม่ตอบโกรธนะ โวนี้เป็นโวที่อุดมสมบูรณ์มากๆพอเปิดเกมมาก็เจอแกะเป็นฝูง แล้วก็ไม่ต้องไปตามหาให้เหนื่อย จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
กระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมา
ซึบ ซึบ โอ๊ย พอเกิด ก็มีต้นไม้ขึ้นเต็มคณานับภัยพงผ่าใหญ่พาพีวนารี ถูกปะ ภาษาไทยถูกปะ
ผิดครับ
เอาเหรอ
ผิด
เมื่อไหร่จะโต
เมื่อไหร่จะโต
โตแล้วมีหนวดพุงพังพลังไม่งั้นจะไปขงเบ้งได้ยังไง
อย่างที่เห็นนะยังไม่โต
เรามาประจานความ
อย่างที่เห็นนะยังไม่โต
เรามาประจานความ
อ๋อนี่ไปเอาของไป
อ๋อนี่ไปเอาของไป
น่าอับอายของไอ้เหยี่ยวคนนี้กันเถอะค่ะ
อะไร
ก็คือ มันไม่รู้จักจุกกระเหรียงแต่มัน
อะไร
ไม่รู้จักบ้านะ
รู้จักตอน เล่นเกม
ไม่รู้จักบ้าเลย
อะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วพอผมบอกจุกกระเหรียงมันก็บอกอ๋อซูเหรียญน่ะเหรอ
ใครๆเขาก็เรียก
ท่านหลายคนเข้าใจไหมครับซูเหรียญ
เหรียญ
ใครๆเขาก็เรียก
ตลกไหม
สุดเหลียง
ซูเหรียญไม่ฮาเลยซูเหรียญ จะตัดไม้แหละ เร็วๆทำบ้านให้เป็นรูปเป็นร่างวันนี้เราจะมา สร้างโครงร่างของบ้านกัน
ก็หัดทำเองสิฟ้า
จากคราวที่แล้วซึ่งมันไม่มีว่า
รหัสทำเองสีฟ้า
จากคราวที่แล้วซึ่งมันไม่มีทางลง YouTube แน่นอนเพราะว่าอัดคลิปแล้วมันคลิปเจ๊ง ซึ่งมันไม่มีทางลง YouTube ได้แน่นอนเพราะว่า คืนแรกไม่มีทางลง YouTube ได้หรอกเพราะมันเจ๊ง คราวนี้ก็เลยมาทำคลิป สร้างโครงสร้างบ้านกัน นี่โครงสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วสร้างบ้านบนต้นไม้สวยไหม
มีเกาะได้แหละ
เป็นคนอย่างนี้ไงไม่ยอมแบ่งเพื่อนชั่วช้าเร็วสามสาทานจะไลยิง
มีเกาะได้แหละ
โอ้โหนี่อุตส่าห์เอามาเผื่อเห็นไม่เอาแล้วเก็บเก็บเก็บ
โอ้โหนี่โอซาเอามาเผื่อไม่เอาละเก็บเก็บเก็บ
ไม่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  <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ด่าตัวเอง
เฮ้ยเอานี่ไป
ว่า
เฮ้ยเอานี่ไป
ไหนอะรองเท้า
ดูดี
ดูดี
รองเท้า
นี่ไงโคตรดูดีเลย
นี่ไงโคตรดูดีเลย
เรามาประจานความชั่วของ ไอเหยินกันดีกว่า ไอ้คนอย่างนี้เนี่ยมีตัวเองมีเต็มชุดนี่เห็นไหมให้เพื่อนรองเท้า
เอาไหม
ดูสิชั่วขนาดไหนฮะ
จะเอาไหม
โอ้โห
โอ้โห
คนนิสัยไม่ดีเลย
คนนิสัยไม่ดีเลย
คนอะไร
คนอะไร
เฟซบุ๊กของเขาก็คือพีราแก้วนะครับใครเข้าไปถล่มด่ากันได้เลยนะโพสต์ด่าโพสต์หน้าวอด่ามาให้กระจายเลยคน
โห
โห
ไม่ถูกใจกดไลค์เองโอเค สร้างบ้านไม่เห็นสวย EQ ไม่มี
ใช
ไม่ใช่ EQ เขาเรียกว่าอะไร
่
MQ หรือ AQ
ใช่
ไม่ใช่ IQ แน่นอน เขาเรียกว่าอะไร
ไม่เห็นอาจจะเป็นเหลียงเขายังไม่โตสักทีผมก็หวังว่าไหร่เขาจะโต
ไม่เห็นนะจะประเหลียงเขายังไม่โตสักทีผมก็หวังว่าแหละเขาจะโต
แล้วมันจะลงยังไงทางนี้ฮะปิดอย่างเงี้ยคิดสิคิดสิคิด
เออวันลืม ลืม
เออว่าลืม
เพชร
ลืม
ไม่คิดเอาซะเลยสมองเซรั่มมีไว้ทำ
เอาทำ
มาทำ
อะไร
เอาทางลงใหม่ก็ได้
เอาทางลงใหม่ก็ได้
เอาตรงนี้แล้วกัน
เอาตรงนี้แล้วกัน
เอากันตรงนี้เลยเหรอ ไม่ต้องโมโหถึงขนาดนั้นก็ได้ ชุดเกาะเสียหมด นี่ตรงนี้ไม่มีหัวคิดอะไรตรงนี้ต้องเอาเป็นกระจกบานใหญ่
ก็หัดสร้างเองสิวะ
ก็หัดสร้างเองสิวะ
อ่ะ
นะ
สร้างเองได้
อ่ะ
สร้างเองบ้างสิแอนบิ๊กบอกเมาส์ขวามันเจ๊ง
สร้างเองเลย
ก็ ยอมรับความจริงซะ
ก็ ยอมรับความจริงซะ
ยอมรับความจริงเพิ่งรู้เหรอว่าเราเป็นคนยอมรับความจริงไม่ได้ ทางลงอะไรอย่างกับบันไดลิงทุเรศโคตรสร้างใหม่
ใช่
ไม่ต้องลงหาใหม่หาเอง
ไม่ต้องลงหาใหม่หาเอง
ไหวแล้วเว้ย
ไหวแล้วเว้ย
ทำไมต้องพูดคำหยาบด้วยเห็นไหมคุณไอเดียมันเป็นคนยังไง ก็ไปถล่มด่ามันได้ Facebook ของมัน PEERA เว้นวรรค KEAW ก็ไปถล่มด่าได้เลย นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วจะโยนอะไรทิ้งไปทำบ้าเปล่า7 นาทีอีกสัก3 นาที คลิปนี้ก็จะปิดตัวลงนะหาคนเกินดูเกิน5 คนขึ้นไป ดูเหมือนเยอะนะเนี่ย คนดูเกิน5 คนขึ้นไปก็จะมีภาค 2ต่อไป
คนดูแบบอยากติดตามมากเลยนะ
คนดูแบบอยากติดตามมากเลยนะ
แต่ถ้าหากคนดูไม่เกิน5 คนก็ยังผมก็ยังหน้าด้าน ทำ ภาค 2ต่อไปเหมือนเดิม ถ้างั้น ก็ช่วยๆดูกันหน่อยก็แล้วกัน ถือว่าขอร้องล่ะ ปกติ ขอให้คนดูเป็นแบบ คลิปรายบับเบิลกิจกรรมรายเรนเจอร์30 เพชรคนดู117 คนตอนนี้เพิ่มไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ขอให้ไปถึงตอนนั้นแกะเข้ามาข้ามมาเลย ขอให้คลิปนี้เกินจาก คลิปรายบับเบิล ให้เกินถึง1 ล้านคน ถ้าหากถึง1 ล้านคนเมื่อไหร่ผมก็จะมีกิจกรรมชิงรางวัลเหมือนในเพจชุมนุมคนรักของเบ้งไปกดไลค์กันด้วยนะ เพจนี้ก็คือจุกเหรียญแคสเกมมิ่งใครอยากติดตามข่าวสารจาก จุกเหรียญแคสเกมมิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ก็เข้าไปกดไลค์ใน Facebook แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเข้าไปกดไลค์กันด้วยในเพจของ Google Plus ก็มี เป็นจุกเหรียญแคสเกมมิ่งเหมือนกัน ของผมมี2เพจก็คือชุมนุมคนรักของมิ่งกับจุกเหรียญแคสเกมมิ่งอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมเองอันนั้นไม่เกี่ยวกับเกม ให้ดีกดทั้งสองอะไรก็ดีสำหรับไลน์ของผมก็คือเอ๊ะอันนี้ไมค์ค้าไม่เกี่ยวกับไลน์นี่หว่า สำหรับไลน์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรง เกมไลน์ก็แล้วกัน ช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยขี้เกียจแค่เกมไลน์เพราะว่าขี้เกียจใส่ฟอนต์ผมก็จะพูดก็แล้วกันนะครับ เหมือนคนบ้าเลยนะพูดคนเดียวเนี่ย
ก็เป็นคนบ้า
อืมก็เป็นคนบ้า
สร้างปัญญาอ่อนมาก
ก็สร้างเองสิวะ
ก็สร้างเองสิวะ
สร้างก็ไม่สวย
ก็สร้างเอง
ก็สร้างเอง
สร้างเองไม่เป็น ก็เพิ่งรู้เหรอว่าเมาส์ขวามันเอง
ก็ไม่ต้องบ่น
ก็ไม่ต้องบ่น
จะบ่นมีปัญหาไหม
ก็อย่าบ่น
ก็อย่าบ่น
จะบ่น ตรงนี้ก็วางไม่สวยไม่สมดุล
เลิกบ่นไหม
เลิกบ่นไหม
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ไม่สวยมันต้องวางไว้ตรงนี้ สร้างบ้าบอคอแตกไม่สมดุล
มันอยู่ได้แล้วเว้ย
มันอยู่ได้แล้วเว้ย
ไปไหนอะ
หนี
หนีอะไรอะมันไม่ได้พูดอะไรเลย
หนี
กล้าพูด
กาพูด
ฉันไม่ได้พูดอะไรทำร้ายแทงทิ่มแทงจิตใจเลย มันไดก็ทำให้สวยเนี่ย
ก็ทำเอง
มันไดมันต้องทำเพิ่มกว่านี้อีกอันหนึ่งแต่มืดแล้ว
ก็ทำเอง
ก็ทำเสไป
เนี่ย
ก็ทำเสไปหาเหล็กมา
หาเหล็กมาทำเกาะให้เนี่ย
นี่เป็นคืนที่สองครับคืนที่สองมานอนก่อนนี่เป็นคืนที่สองของเกม
ทำเกาะให้เนี่ย
Minecraft ของเรานะครับครับคืนที่หนึ่งจากที่บอกไปตอนต้นว่าคลิป มันเจ๊งอัดไม่ได้ถึงต้องอัดใหม่ เร็วๆสิเฮ้ยกลับบ้านมานอน
วันนึง
วันนึง
เร็วๆ
ไปหาของมาให้จะเอาไหมเกาะเนี่ย
ไปหาของมาให้จะเอาแม่เกาะเนี่ย
ไม่เอา
ตามใจทีหลังได้มาให้
เอาพรุ่งนี้เอาวันนี้ต้องนอนก่อน
ตามใจหลังได้มาให้
ใครมีเมาส์เหลือๆก็บริจาคมาได้นะครับติดต่อทางแฟนเพจไว้ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าผมมีเมาส์หนึ่งอัน สีชมพูสีม่วงอะไรก็ยอมเป็นเกย์แล้วกัน
เอ
ก็เป็นเกย์แล้ว
เพราะว่าไม่มีเมาส์ใช้จริงมันอนาถามาก
ก็เป็นเกย์อยู่แล้ว
เมาส์ขวามันเจ๊งวางของไม่ได้ เห็นใจก็ ส่งมาหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะ ส่งเป็น EMS เดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่ไปให้ จะนอนเนี่ยฮะนี่อยู่ไหนเนี่ยฮะ ทำอะไรอยู่ นอนยัง เฮ้ย
ลาย
จะนอนหรือย
ลายั
ง เหลืออีก2 นาทีแล้วกันจะนอนยังเนี่ยจะได้ปิดคลิปแล้ว เร็วเร็ว เฮ้ย เอ้ยเอา มันก็นอนอยู่แล้วนี่หว่า แล้วตื่นขึ้นมาทำเบื้อทำบองเลยนะเนี่ยน่าตัวอยู่ข้างล่างอะ
นอน
จะนอนแล้ว
นอน
เออ อ้าว
เออ
เฮ้ย
มาเร็วๆเอาของมา
อ้าว
ติด
เร็วๆ
เฮ้ย ติด
เอาของมาเลยจะได้ปิดคลิปแล้ว
ของอะไร
ชุดเกราะไง
ของอะไร
ยังไม่ทันเผาเลย
ยังไม่ทันเผาเลย
อ่ะถ้างั้นมาปิดคลิปแล้วกันแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบกัน
เดี๋ยวก่อนหามุมดูสวยๆก่อนค่อยปิดเด้
เดี๋ยวก่อนหามุมดูสวยๆก่อนค่อยปิดเด้
สวยๆเดี๋ยวมันก็ error อีกหรอก จะปิดคลิปแล้วเนี่ย
เกี่ยทีแล้วเนี่ย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
12
เอามาขึ้นไปบนบ้านก่อนมา
เอามาขึ้นไปบนบ้านก่อนมา
อะไรที่แบบว่า
มาขึ้นไปบนบ้านมาเดี๋ยวขึ้นมา
ขึ้นไปบนบ้านมา
มานี่มา
โดดเข้ามา มานี่ไหม
ตึ๊ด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 อ่ะ
ไปไกลก่อน เออ
ไปไกลก่อน
ครับผม
โอ๊ย
เออ ครับผม
อ่ะเอาต่อขึ้นมา
อ่ะเอาต่อขึ้นมา
ต่อก็บอกแล้วเมาส์ขวาเราเจ๊ง คุณไม่เคยจะจำ
<laughs>
เฮ้ย
งั้นกระโดดตามที่บอกนะ
งั้นกระโดดตามที่บอกนะ
กระโดดตามที่บอก
โดดมา
กระโดดมา
เร็ว
โดดมา
ขึ้นไปทำไมข้างบนเนี่ย
เร็ว
กด F5
กด F5
F5
สองครั้ง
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 หันมาหา
ต่อ
มาหันมาหา
อ่ะ
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาคันเดียวกันดิ
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาคันเดียวกันดิ
หน้ามาทางเดียวกัน
เดียวกัน
ทางเดิมอ่ะ
เห็นหน้าขึ้นมามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เดียวกัน เงยหน้าขึ้นมามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
บอกแล้วอ่ะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการ จบคลิป Minecraft part แรกไปเพียงเท่านี้สำหรับคนที่ชอบก็กด subscribe ไลค์แชร์ และ ให้คน subscribe ไปถึงล้านคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยจบสักที save
ใช่
save ไว้ capture 2โอ้ยไปตกอยู่ตรงนี้วะเนี่ย